บรรยากาศเช้าวันนี้ครับทุกคน แล้วดูหมอกสิครับ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ โอ้หมอกหนามาก
ลมหนาวพัดมาและผ่านไปเราเหตุไฉนใยเจ้ากลับมา
เมื่อวานนี้มีฝนตกนะครับ
โอ้ ใยเจ้ากลับมา
พอตื่นเช้ามาก็เป็นแบบนี้เลย
วันเก่าๆยังคงเฝ้ารอวันที่เราได้สบตา
เป็นลักษณะเด่นของอำเภอน้ำหนาว
วอนลมเจ้าเอ๋ยช่วยไปบอกจะได้ไหมว่าฉันคนนี้คิดถึง
ถ้ามีฝนตกก็ จะมีหมอกตามมา
เจ้าจนสุดหัวใจกลับมาได้ไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่ลมหนาวพัดพาเจ้าผ่านไป
หมอกหนาจริงๆครับ
เวลาล่วงเลยมาถึงเดือนตุลาผ่านไปเร็วเหลือเกินจากวันที่เจ้า
บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีมากเลย อากาศเย็นๆสบายๆ
จะบอกจะกลับมา
ขับรถดูหมอกเล่นครับเช้านี้
นี่มันก็เลยสิ้นปีไม่เห็นจะมีวี่แววหรือใจจะเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกับลมที่พัดผ่าน พัดไปไม่ย้อนมา
นี่อยู่ในเขต
ลมหนาวพัดมาผ่านไปเราเหตุไฉนใยเจ้ากลับมา
ตัวอำเภอนะครับผม ถ้าเข้าไปในป่านี่คงจะสวยน่าดูเลยทีเดียว
ใยเจ้ากลับมา ยังคิดถึงวันเก่าๆยังคงเฝ้ารอวันที่เราได้สบตา
อำเภอน้ำหนาวก็จะมีพวกป่าสนที่เป็นลักษณะเด่นครับ
วอนลมเจ้าเอ๋ยช่วยไปบอกจะได้ไหมว่าฉันคนนี้คิดถึงเจ้าจนสุดหัวใจกลับมาได้ไหม
ป่าสนป่าแปลก
นานตั้งแต่ลมหนาวพัดพาจะผ่านไป วอนลมเจ้าเอ๋ยช่วยไปบอกจะได้ไหมว่าฉันคนนี้คิดถึง
ดูวิวสิคุณผู้ชม สวยงามมาก
เจ้าจนสุดหัวใจกลับมาได้ไหม ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งแต่ลมหนาวพัดพาจะผ่านไป
อันนี้ระยะมองเห็นแค่ ไม่เกิน 20 เมตรครับ เปิดไฟตัดหมอกนะครับคุณผู้ชม ดูสิดูบรรยากาศงามๆ ยามเช้าเช้า เวลา 8:30 นะครับตอนนี้ สำหรับที่พักของอำเภอน้ำหนาวก็จะโดดเด่นเรื่องของโฮมสเตย์ครับ
ลมหนาวพัดมาและผ่านไป
โฮมสเตย์นี่น่าอยู่น่าพักมาก
เจ้ากลับ
แล้วก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ
ลมหนาวพัดมาและผ่านไป
นอกจากโฮมสเตย์ก็จะมีลานกางเต็นท์ ลานกางเต็นท์สวยๆก็ มีเยอะ นักท่องเที่ยวที่ เป็นสายดื่มด่ำธรรมชาติครับ ก็แนะนำเลยสำหรับอำเภอน้ำหนาว จะมีธรรมชาติที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มาก โดยเฉพาะน้ำตกครับ น้ำตกจะเยอะมาก ที่อำเภอน้ำหนาวนะครับ แต่บรรยากาศอย่างนี้ก็ ใครลงเล่นน้ำนี่ก็สุดยอดแล้ว เย็นจัดเลยทีเดียว อันนั้นเขามาถ่ายรูปครับ ผมกำลังหาที่กลับรถอยู่ กินลมชมวิวเพลิน ขับมาไกลแล้วครับนะ เราให้ดูบรรยากาศด้านข้างมั่ง ด้านข้างนี่มืดตึ๊บ มองไม่เห็นอะไรเลยทีเดียว นู่นน่ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูผาคิงคองคุณผู้ชม ไหนๆก็มาไกลละ ไปผาคิงคองซะเลย ไปดูซิวิวผาคิงคองจะเป็นยังไง รู้แต่ว่าณขณะที่ขับรถนี่ มืดมาก
ลมหนาวพัดมาผ่านไป
เอาหน้าไปปะทะหมอกนี่
ให้
ฟินๆเลยทีเดียว
กลับมา โอ้ ให้เจ้ากลับมา เพราะคิดถึงวันเก่าๆ
บรรยากาศแบบนี้เขาก็คงจะนอนกลางวันกันแหละครับ
วอนลมเจ้าเอ๋ยช่วยบอกจะได้ไหมว่าฉันคนนี้คิดถึงคิดถึงเจ้าจนสุดหัวใจกลับมาได้ไหม
มีแต่ผมนี่แหละครับออกมาเอาหน้าตีหมอก เพราะว่า
จะ
ชอบดู
แต่
หมอกครับ
จะผ่านไป
ชอบดูหมอกดูฝน บรรยากาศสิคุณผู้ชม โค้งนี้ค่อนข้างจะอันตรายเลยทีเดียว
มาถึงเดือนธันวามันผ่านไปเร็วเหลือเกิน
โค้งยาวนะครับโค้งนี้ โค้งวัดภูไผ่
จะกลับมา
ดูเอาแล้วกัน
ก็เลยสิ้นปี
โอ้โห
แววในใจจะ
หมอกนี่สุดจริงๆ
เหมือนกับลมที่พัดพา
มาคุณผู้ชมมาดูวิวผาคิงคองเขานะ
พัดไป
โอ้โห มองไม่เห็นภูเขาเลยครับ
ลมหนาวพัดมาและพัดไปแล้วเหตุไฉนไงเจ้าบ่กลับมา โอ้ ไงเจ้าบ่
ปกติด้านนู้นจะเป็น
ยังคิด
ภูเขานะครับผม
เก่าๆยังคงเฝ้ารอวันที่เราได้สบตาวอน
มืดเอาชนิดที่ว่ามองไม่เห็นภูเขาเลย
จะได้ไหมว่าฉันคนนี้คิดถึง
ที่นี่จะเป็นถนนคนเดินด้วยนะครับ
กลับมาได้ไหม ไม่ได้เจอตั้งนานตั้งแต่ลมหนาวพัดพาเจ้าผ่านไป
มีทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
ช่วยไปบอกจะได้ไหมว่า
ท่านใดที่มาเที่ยวอำเภอน้ำหนาวหาของกินก็
เจ้าจนสุด
แวะเข้ามาที่ผาคิงคองได้นะครับ
ไม่ได้เจอตั้งนานตั้งแต่ลมหนาวพัดพาเจ้าผ่านไป
ก็พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศยามเช้าๆครับ ดูหมอก ดูลักษณะเด่นของอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้ามีฝนตกก็จะเป็นแบบนี้ทันที นี่คือลักษณะเด่นของน้ำหนาวนะครับ ก็อยู่ ออกมาทางด้านทิศตะวันออกของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ ตัวอำเภอน้ำหนาวก็จะเลยอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเข้ามา อย่างที่บอกไปครับที่พักอะไรก็ มีพร้อมแล้วก็เพียงพอสำหรับ รองรับนักท่องเที่ยวครับผม ให้ชมวิวอีกสักหน่อยครับ
ลมหนาวพัดมาผ่านไปแล้วเหตุไฉนไงเจ้ากลับมา
บรรยากาศ
ลมหนาวพัดมา
ที่พักสวยๆกับวิวสวยๆ
ไงเจ้ากลับมา
โอเคครับลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ